มนุษย์กับสัตว์เลี้ยง เรื่องราวที่เชื่อมโยงชีวิต ที่เราอาจไม่เคยรู้ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแค่เป็นกิจวัฒนธรรมที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางในทุกสังคมแต่ยังเป็นฐานะทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอย่างมากในหลายประเทศการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เท่านั้นแต่ยังมีผลกระทบต่อด้านสังคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างมาก การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่เพียงแค่การเลี้ยงสุนัขหรือแมวเท่านั้นแต่ยังมีการเลี้ยงสัตว์ที่หลากหลายและน่าสนใจในแต่ละประเทศ เช่น การเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่ เลี้ยงสัตว์ที่เป็นพื้นเมือง หรือการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นที่นิยมในสังคมท้องถิ่นซึ่งเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจและควรติดตามต่อไป ซึ่งเราได้สำรวจและสรุปภาพรวมของธุรกิจการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศรวมถึงประเภทของสัตว์เลี้ยงที่มีความแตกต่าง การดำเนินธุรกิจและเหตุผลของการเลี้ยงสัตว์ที่น่าสนใจมีความหลากหลายในทุกประเทศทั่วโลกเชื่อว่าข้อมูลในบทความนี้จะเป็นประโยชน์และน่าติดตามสำหรับผู้ที่สนใจในด้านนี้ หนึ่ง ด้านสังคมของแต่ละประเทศ สัตว์เลี้ยงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคนทั่วโลกแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมและความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในประเทศญี่ปุ่น อินุ สุนัขถือเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และบางครอบครัวมองว่าสุนัขเป็นสมาชิกในครอบครัวจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสุขของมัน ส่วนในประเทศอินเดียวัวถือเป็นสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์และได้รับการเคารพนับถืออย่างสูงคนไทยเองก็มองว่าสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่นำความสุขและความโชคดีมาให้ในบ้านสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักความอบอุ่นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนกับสัตว์ในทางกลับกันบางประเทศมีข้อกฎหมายเข้มงวดเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เช่นการจำกัดชนิดและจำนวนสัตว์เลี้ยงเพื่อป้องกันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ สัตว์เลี้ยงมีบทบาทสำคัญในชีวิตของคนทั่วโลกแต่ละประเทศมีวัฒนธรรมและความเชื่อที่แตกต่างกันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงซึ่งสะท้อนถึงความหลากหลายทางสังคมที่น่าสนใจมีตัวอย่างดังนี้ ญี่ปุ่น ในประเทศญี่ปุ่นสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมและถูกมองว่าเป็นสมาชิกในครอบครัวสุนัขบางสายพันธุ์เช่นชิบะอินุและอาคิตะอินุมีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์และความกล้าหาญนอกจากสัตว์เลี้ยงประเภทนี้แล้วญี่ปุ่นยังมีคาเฟ่แมวซึ่งผู้คนสามารถใช้เวลาเล่นและพักผ่อนกับแมวหลายตัวในบรรยากาศที่ผ่อนคลายนอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีประเพณีการเฉลิมฉลองสำหรับสัตว์เลี้ยงเช่นเทศกาลอินุ อินุมัตสึรีที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและขอบคุณสุนัขที่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ อินเดีย ในประเทศอินเดียวัวถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูวัวได้รับการเคารพและได้รับการปฏิบัติอย่างดีจากผู้คนทั่วไปนอกจากวัวแล้วสุนัขและแมวก็เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมเช่นกันการเลี้ยงสุนัขในอินเดียมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเมืองใหญ่การดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงได้รับความสำคัญมากขึ้นมีคลินิกสัตวแพทย์และร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกาสัตว์เลี้ยงเป็นส่วนสำคัญของชีวิตคนจำนวนมาก โดยเฉพาะสุนัขและแมวความรักต่อสัตว์เลี้ยงในสหรัฐนั้นสะท้อนให้เห็นได้จากการใช้จ่ายเงินจำนวนมากในการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งองค์กรไม่แสวงหากำไรหลายแห่งเพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทิ้งและหาบ้านให้กับสัตว์เหล่านี้สหรัฐยังมีการจัดกิจกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงเช่นการวิ่งมาราธอนสำหรับสุนัข Dog Marathons และการประกวดสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก Pet Beauty Contest ฝรั่งเศส ในฝรั่งเศสแมวและสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมอย่างมากคนฝรั่งเศสมักนำสัตว์เลี้ยงของพวกเขาไปที่ร้านกาแฟและร้านอาหารซึ่งเจ้าของร้านส่วนใหญ่ยินดีต้อนรับสัตว์เลี้ยงนอกจากนี้ฝรั่งเศสยังมีสวนสาธารณะและพื้นที่เฉพาะสำหรับสัตว์เลี้ยงเพื่อให้พวกเขามีโอกาสได้ออกกำลังกายและเล่นสนุกการดูแลสัตว์เลี้ยงในฝรั่งเศสได้รับการสนับสนุนจากกฎหมายที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการละเมิดและการทอดทิ้งสัตว์ บราซิล ในบราซิลสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมสูงสุดโดยเฉพาะในเมืองใหญ่เช่นเซาเปาโลและริโอเดจาเนโรการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในบราซิลมีการเติบโตอย่างรวดเร็วมีร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงและคลินิกสัตวแพทย์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้การประกวดสุนัข Dog Shows และการจัดกิจกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงยังเป็นที่นิยมในหมู่คนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงบราซิลยังมีการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์และการช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งอย่างจริงจัง ไทย ในประเทศไทยสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคนไทยมักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวการะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานและแมวพันธุ์ไทยโบราณเช่นแมววิเชียรมาสอถือเป็นการรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทยการดูแลสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยได้รับความสนใจมากขึ้นในปัจจุบันมีการเปิดร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงและคลินิกสัตวแพทย์เพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีองค์กรไม่แสวงหากำไรที่ช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทิ้งและหาบ้านใหม่ให้กับสัตว์เหล่านี้ สัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศมีบทบาทและความสำคัญที่แตกต่างกันไปตามวัฒนธรรมและสังคมของประเทศนั้นๆ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่เพียงแต่เป็นการมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์แต่ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์และความอบอุ่นในครอบครัวรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมและประเพณีของแต่ละประเทศอีกด้วย
สอง วิทยาศาสตร์และวิวัฒนาการเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์สัตว์เลี้ยงมีความสำคัญต่อการศึกษาและความเข้าใจในวิวัฒนาการ การศึกษาสุนัขและแมวเป็นตัวอย่างที่ดีของการวิวัฒนาการทางพันธุกรรมที่เกิดจากการคัดเลือกพันธุ์โดยมนุษย์ เช่น สุนัขพันธุ์บีเกิลและสุนัขพันธุ์ชิวาวา มีลักษณะและพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปตามความต้องการและสภาพแวดล้อมที่เลี้ยงดู การวิจัยพบว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสามารถส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของมนุษย์ เช่น การเลี้ยงสุนัขสามารถลดระดับความเครียดและเพิ่มระดับสารเอนดอร์ฟินในร่างกายมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้มีการออกกำลังกายมากขึ้น นอกจากนี้การศึกษาพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงยังช่วยให้เราเข้าใจในด้านสังคม และการสื่อสารระหว่างชนิดพันธุ์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้น สาม ประเภทของสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมีหลากหลายประเภทตั้งแต่สัตว์เลี้ยงทั่วไป เช่นสุนัข และแมวไปจนถึงสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ เช่นงูปลาปิรันยาและตั๊กแตนหนูแฮมสเตอร์ และกระต่ายก็เป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมในหมู่เด็กๆ เนื่องจากมีขนาดเล็ก และดูแลง่าย ในขณะที่สัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ เช่นงูและแมงมุมถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์ความท้าทาย และความน่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์ที่ไม่ธรรมดาการเลี้ยงปลาในตู้ปลาก็เป็นที่นิยมไม่แพ้กัน เนื่องจากเป็นการผ่อนคลายสายตาและจิตใจด้วยความหลากหลายของชนิดสัตว์เลี้ยงผู้เลี้ยงจำเป็นต้องมีความรู้ และความเข้าใจในความต้องการเฉพาะของสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภท เพื่อให้สามารถดูแลและเลี้ยงดูได้อย่างถูกต้อง ประเภทของสัตว์เลี้ยงที่มีความแตกต่างของแต่ละประเทศ สัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศมีความหลากหลาย และมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันตามวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อม มาดูตัวอย่างประเภทของสัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศ และเหตุผลของการเลี้ยงสัตว์แปลกกัน ญี่ปุ่น ในญี่ปุ่นสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมสุนัขสายพันธุ์ชิบะอินุและอาคิตะอินุมีชื่อเสียง และได้รับความนิยมมาก นอกจากนั้นญี่ปุ่นยังมีสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่เช่น เม่นแคระเฮจฮอก ซึ่งเลี้ยงง่ายและมีขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงนกกระตั้วและนกฮูกในคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยม การเลี้ยงสัตว์แปลกในญี่ปุ่นมักมาจากความต้องการที่จะมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใคร และเป็นการเพิ่มความน่าสนใจในชีวิตประจำวัน สหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกา สุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่พบเห็นได้ทั่วไป นอกจากนั้นยังมีการเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่เช่น งูและกิ้งก่าซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่คนที่ชื่นชอบสัตว์เลื้อยคลาน การเลี้ยงปลาน้ำจืดในตู้ปลาขนาดใหญ่ก็เป็นที่นิยม เพราะเป็นการผ่อนคลายและเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน เหตุผลของการเลี้ยงสัตว์แปลกในสหรัฐอเมริกามักมาจากความต้องการที่จะมีสัตว์เลี้ยงที่มีเอกลักษณ์ และการท้าทายในการดูแลสัตว์เหล่านี้ ไทย ในประเทศไทยสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมสูง นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงนกเขาและนกแก้ว ซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่นำความโชคดีมาให้ อีกทั้งยังมีการเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่ เช่นเต่าบกและตะพาบน้ำ ซึ่งมักเลี้ยงเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลและความเชื่อทางศาสนา การเลี้ยงสัตว์แปลกในไทยมักเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางวัฒนธรรมและศาสนา อินเดีย ในอินเดียนอกจากสุนัขและแมวแล้ว การเลี้ยงนกและปลายังเป็นที่นิยมนกเลิฟเบิร์ดและปลากัดถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีสีสันสวยงาม และนำความสุขมาให้นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์แปลกเช่น งูเหลือมและแมงมุมทารันทูล่าซึ่งมักเลี้ยงเพื่อความน่าสนใจและการศึกษา การเลี้ยงสัตว์แปลกในอินเดียมักมาจากความหลงใหลในสัตว์ป่าและความต้องการที่จะศึกษาพฤติกรรมของสัตว์เหล่านี้ เยอรมนี ในเยอรมนีสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมสูง นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่เช่น กบต้นไม้และหนูตะเภาซึ่งมักเลี้ยงเพื่อความน่าสนใจและการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงนกแก้วและนกคีรีบูนซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเสียงร้องเพราะและสามารถสร้างความเพลิดเพลินให้กับผู้เลี้ยง การเลี้ยงสัตว์แปลกในเยอรมนีมักมาจากความต้องการที่จะมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใครและการเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆ ออสเตรเลีย ในออสเตรเลียสุนัขและแมวเป็นสัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมสูง นอกจากนี้ยังมีการเลี้ยงสัตว์แปลกใหม่ เช่นจิงโจ้แคระและวอมแบต ซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมืองของออสเตรเลีย การเลี้ยงสัตว์แปลกเหล่านี้มักมาจากความหลงใหลในสัตว์พื้นเมือง และการรักษาสภาพแวดล้อมธรรมชาติ การเลี้ยงนกแก้วและนกกระตั้วก็เป็นที่นิยม เนื่องจากนกเหล่านี้มีสีสันสวยงาม และสามารถฝึกให้เลียนเสียงคนได้ เหตุผลของการเลี้ยงสัตว์แปลก การเลี้ยงสัตว์แปลกมักมาจากความต้องการที่จะมีสัตว์เลี้ยงที่ไม่เหมือนใครและมีเอกลักษณ์ สัตว์เลี้ยงแปลกใหม่นำความน่าสนใจและความท้าทายในการดูแลบางคนเลี้ยงสัตว์แปลกเพื่อการศึกษา และเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมและธรรมชาติของสัตว์เหล่านี้ การเลี้ยงสัตว์แปลกยังสามารถสร้างความตื่นเต้นและความสุขให้กับผู้เลี้ยงอีก ทั้งยังเป็นการเสริมสร้างบุคลิกภาพและความภาคภูมิใจในตัวของผู้เลี้ยงเอง สัตว์เลี้ยงแปลกใหม่แต่ละชนิดมีความต้องการในการดูแลที่เฉพาะเจาะจง ผู้เลี้ยงต้องมีความรู้และความเข้าใจในพฤติกรรมและความต้องการของสัตว์เหล่านี้ เพื่อให้สามารถดูแลได้อย่างถูกต้องและมีความสุขในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่เหล่านี้อีกด้วย สี่ การนำสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยง การนำสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นประเด็นที่มีความขัดแย้งในสังคม ในขณะที่บางคนมองว่าสัตว์ป่ามีความงดงามและน่าทึ่งควรถูกเลี้ยงเพื่อศึกษาหรืออนุรักษ์ ในทางกลับกันมีหลายคนที่มองว่าการนำสัตว์ป่ามาเลี้ยงในบ้านเป็นการทำลายธรรมชาติและละเมิดสิทธิของสัตว์ป่าการเลี้ยงสัตว์ป่าต้องการความรู้ความสามารถในการดูแลที่เฉพาะเจาะจงและการทำลายที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสัตว์เหล่านี้อาจทำให้ชนิดพันธุ์บางชนิดเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นอกจากนี้ สัตว์ป่าบางชนิดยังสามารถเป็นพาหะของโรคที่อาจส่งผลกระทบต่อมนุษย์ ดังนั้น การนำสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เลี้ยงต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นทั้งต่อสัตว์และสังคม ห้า ประโยชน์และปัญหาในการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านสุขภาพจิตใจและร่างกาย การมีสัตว์เลี้ยงสามารถลดความเหงา และเพิ่มความสุขให้กับชีวิตประจำวันของผู้เลี้ยง การดูแลสัตว์เลี้ยงยังส่งเสริมความรับผิดชอบ และการเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลผู้อื่น อย่างไรก็ตาม การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงยังมีปัญหาที่ตามมา เช่น ค่าใช้จ่ายในการดูแลสัตว์เลี้ยง การดูแลสุขภาพของสัตว์ การทำความสะอาด และการจัดการกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของสัตว์เลี้ยง บางครั้งสัตว์เลี้ยงอาจเกิดอาการเจ็บป่วยที่ต้องได้รับการรักษาโดยสัตวแพทย์ ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายสูง นอกจากนี้ การปล่อยสัตว์เลี้ยงทิ้งไว้ในที่สาธารณะยังอาจก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยในชุมชน
หก การดำเนินธุรกิจทางด้านสัตว์เลี้ยง ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเป็นตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการขายสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์อุปกรณ์และของเล่นสัตว์เลี้ยงรวมถึงบริการด้านสุขภาพและการดูแลสัตว์เลี้ยงมีการเปิดร้านค้าออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆที่ช่วยให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อสินค้าที่เหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงของตนได้อย่างสะดวกสบายนอกจากนี้ ธุรกิจการดูแลสัตว์เลี้ยงเช่นโรงแรมสัตว์เลี้ยงการฝึกสอนและบริการพาเดินเล่นสัตว์เลี้ยงก็เป็นที่นิยมมากขึ้นเนื่องจากคนเลี้ยงสัตว์มีความต้องการในการให้สัตว์เลี้ยงได้รับการดูแลที่ดีแม้ในช่วงที่พวกเขาไม่สามารถดูแลได้ด้วยตนเอง อย่างไรก็ตาม ธุรกิจเหล่านี้ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงและต้องมีความสามารถในการให้บริการที่มีคุณภาพและตอบสนองความต้องการของลูกค้า การดำเนินธุรกิจทางด้านสัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงเติบโตอย่างรวดเร็วในหลายประเทศทั่วโลกการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนจำนวนมากและก่อให้เกิดอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เรามาดูตัวอย่างการประกอบธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศกัน สหรัฐอเมริกา ในสหรัฐอเมริกา ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีธุรกิจหลายประเภทที่เกี่ยวข้อง เช่น ร้านขายสัตว์เลี้ยงที่จำหน่ายทั้งสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์อุปกรณ์และของเล่นสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ยังมีบริการด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงเช่น คลินิกสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงและบริการดูแลสัตว์เลี้ยงเมื่อเจ้าของไม่อยู่บ้าน Pet Boarding การฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงและบริการพาเดินเล่นสัตว์เลี้ยง Dog Walking ก็เป็นที่นิยมมีบริษัทใหญ่ๆ เช่น PetSmart และ Petco ที่ครองตลาดในอุตสาหกรรมนี้ อีกทั้งยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Chewy ที่จำหน่ายสินค้าและบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงทางอินเทอร์เน็ต
ญี่ปุ่น ในญี่ปุ่น ธุรกิจสัตว์เลี้ยงมีความหลากหลาย และเน้นไปที่การให้บริการที่มีคุณภาพ ร้านขายสัตว์เลี้ยงและร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงมีอยู่ทั่วไป ในเมืองใหญ่ๆ คาเฟ่สัตว์เลี้ยงเช่น คาเฟ่แมวและคาเฟ่ปูเป็นที่นิยมอย่างมาก ผู้คนสามารถใช้เวลาเล่นและพักผ่อนกับสัตว์เลี้ยงในบรรยากาศที่ผ่อนคลายนอกจากนี้ ยังมีบริการโรงแรมสัตว์เลี้ยง Pet Hotel ที่มีความสะดวกสบาย และให้บริการที่ดีเยี่ยมสำหรับสัตว์เลี้ยงเมื่อเจ้าของต้องการเดินทางบริการทำสปาและการแต่งขนสัตว์เลี้ยงก็ได้รับความนิยมอย่างมาก ฝรั่งเศส ในฝรั่งเศส ธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพสูง และเน้นไปที่การใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ คลินิกสัตวแพทย์ และโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงมีบริการที่ครบครัน ร้านค้าที่จำหน่ายอุปกรณ์และของเล่นสัตว์เลี้ยงยังเป็นที่นิยม นอกจากนี้ยังมีบริการด้านการฝึกอบรมสัตว์เลี้ยง และการให้คำปรึกษาด้านพฤติกรรมสัตว์เลี้ยงการจัดกิจกรรมพิเศษเช่น การประกวดสัตว์เลี้ยง Pet Shows และการจัดงานเทศกาลสำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นที่นิยมในหมู่คนรักสัตว์เลี้ยง สหราชอาณาจักร ในสหราชอาณาจักร ธุรกิจสัตว์เลี้ยงมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว มีร้านค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าและบริการสำหรับสัตว์เลี้ยงเช่น Pets at Home ที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ และมีชื่อเสียงร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงและอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงเป็นที่นิยม นอกจากนี้ยังมีบริการด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงเช่น คลินิกสัตวแพทย์และโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงบริการพาเดินเล่นสัตว์เลี้ยง และการฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงก็เป็นที่นิยมในสังคมที่รักการเลี้ยงสัตว์ ไทย ในประเทศไทย ธุรกิจสัตว์เลี้ยงมีการเติบโตอย่างรวดเร็วมีร้านขายสัตว์เลี้ยงและอาหารสัตว์เลี้ยงที่หลากหลาย ตั้งแต่ร้านค้าขนาดเล็ก ในท้องถิ่น ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าที่มีแผนกสัตว์เลี้ยงที่ครบวงจรบริการด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงเช่น คลินิกสัตวแพทย์และโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีบริการโรงแรมสัตว์เลี้ยง และการทำสปาสัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมในหมู่คนรักสัตว์เลี้ยง การจัดกิจกรรมเช่น การประกวดสัตว์เลี้ยงและงานแสดงสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเป็นที่นิยม เกาหลีใต้ ในเกาหลีใต้ ธุรกิจสัตว์เลี้ยงมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว ร้านขายสัตว์เลี้ยงและร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงมีอยู่ทั่วไปในเมืองใหญ่ ใหญ่ นอกจากนี้ยังมีบริการคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่เป็นที่นิยมผู้คนสามารถใช้เวลาเล่นและพักผ่อนกับสัตว์เลี้ยงในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย บริการโรงแรมสัตว์เลี้ยงและการทำสปาสัตว์เลี้ยงได้รับความนิยมอย่างมาก การฝึกอบรมสัตว์เลี้ยงและบริการพาเดินเล่นสัตว์เลี้ยงก็เป็นที่นิยมในสังคมที่รักการเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ธุรกิจด้านสัตว์เลี้ยงในแต่ละประเทศมีความหลากหลาย และเน้นไปที่การให้บริการที่มีคุณภาพ และตอบสนองความต้องการของผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การจำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์ หรือการให้บริการด้านการดูแลสัตว์เลี้ยง ธุรกิจเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้แต่ยังเสริมสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยง เจ็ด การปรับตัวของครอบครัวเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของครอบครัวได้ตั้งแต่การปรับตารางเวลาการทำงานและการพักผ่อน เพื่อให้สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้อย่างเหมาะสม การมีสัตว์เลี้ยงสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว โดยเฉพาะในครอบครัวที่มีเด็ก การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสามารถสอนให้เด็กเรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบ และการดูแลผู้อื่น นอกจากนี้ สัตว์เลี้ยงยังสามารถเป็นเพื่อนเล่นและเพื่อนใจให้กับเด็กๆ ซึ่งช่วยเสริมสร้างพัฒนาการด้านสังคมและอารมณ์ของพวกเขา แต่ในทางกลับกัน ครอบครัวต้องรับมือกับปัญหาที่อาจเกิดขึ้น เช่น การเจ็บป่วยของสัตว์เลี้ยง การจัดการกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และความรับผิดชอบในการดูแลสัตว์เลี้ยงในระยะยาว แปด แนวโน้มการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในอนาคต แนวโน้มการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สังคมเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพและความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงมากขึ้น เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าช่วยให้การดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่น การใช้สมาร์ทเทคโนโลยีในการติดตามสุขภาพและพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยง การใช้แอปพลิเคชันในการจัดการตารางการให้อาหารและการออกกำลังกาย อีกทั้งยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพสูง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ความนิยมในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแปลกใหม่ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบในการดูแลสัตว์เหล่านี้ให้ถูกต้อง แนวโน้มการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในอนาคตยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของค่านิยม และวิถีชีวิตของผู้คน ที่มองว่าสัตว์เลี้ยงเป็นส่วนสำคัญของชีวิตและครอบครัวอีกด้วย